สวัสดีครับผมทอนสิบห้าครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพา พี่น้องนะครับ ไปเบิ่งช้างครับ ไปศึกษา เรื่องเล่าเกี่ยวกับช้างครับเอาครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ตามผมมาครับ
นะครับโอเค มาครับ ทางกะนี่นะครับทางไปหาเบิ้งทางกะค่อนข้างจะ หกจังหน่อยนะครับ ไปนอก โอ้มาแล้วครับปันโมเป็นยังไงวะเนาะ ไปที่นี่ไปนอกบัน เอา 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 ตามมาครับตามมาระวังลมนะครับ นะครับ
นะครับ และนี่ก็เลยมา ฮอดแล้วนะครับ เอาสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอ่อ ควานช้างนะครับ
ครับผม
พี่ครับเอ่อผมขอสอบถามนะครับเรื่องเล่านะครับ เกี่ยวกับ ช้างนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นไอพี่ชื่อหยังเนาะครับ
อันชื่อโดโด้ครับ
โดโด้ป่ะครับ
ครับผม
แล้ว เป็นเป็นควานช้างเนาะครับ
ครับผมเป็นควาญช้างพลายธงชัยครับ
อ๋อชื่อช้างคือพายธงชัยสิครับ
แม่นครับผม
เป็นหยังคือต้องเอิ้นพายธงชัยครับเป็นหยังคือต้องเอิ้นพายครับ
มัน ก็เขาเจ้าเอิ้นมาแต่ ตะกี้แล้วเนาะครับเนาะปู่ย่าตายายเขาพาเอิ้นจังซี่ไหมครับ
อ๋อเอิ้นเป็นพายอันนี้ช้างโตผู้คือตัวเมียครับ
ครับ ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ครับผม
ตัวผู้ให้เอิ้น
เอิ้นพาย
พายสิครับถ้าตัวเมียล่ะครับ
ครับผม ตัวแม่เอิ้นพังครับ
เอิ้นพังอ๋อ ตัวผู้เอิ้นพายตัวเมียเอิ้นพังครับ
ครับผม
อ่า สำหรับอันนี้พายพายยังครับ
พายธงชัย
พายธงชัยนะครับโอ้ พายธงชัยเป็นโตผู้นะครับ
ครับผม
อายุจักปีล่ะครับ
ตัวนี้ช้างอายุสิบแปดปีครับ
สิบแปดปีดีครับอืม
ครับผม ช้างสิบแปดปีครับ นุ่มน้อย
หนุ่มน้อยสิบแปดปี
ครับผม
อ่า เวลา ของแต่ละมื้อนะครับ อย่าง ตอนเช้านี่ครับ
ครับผม
ตื่นตื่นเช้ามานี่
เช้ามานี่พาเขากินน้ำก่อนเลยครับขั้นแรก
เราต้อง อ๋อ ขั้นตอนแรกคือ
ก่อนที่ได้เห็ดหยังทุกอย่าง ครับผมต้องกินน้ำก่อน
กินน้ำก่อนเนาะครับ
ครับผม
กินน้ำแล้ว เอ่อน้ำนี่กินหลายบ่ครับ
โอ้ยจะ แล้วแต่บางเทื่อมือใดร้อนบ่ร้อน
แล้ว โอ้ทำทำมื้อได้ฮ้อนนี่
กินหลายครับ
ก็ก็กินหลายเนาะครับ
ครับผม
หลังจากเราพาไปกินน้ำแล้ว เราไปเฮ็ดอิหยังต่อครับ
แล้ว แล้วแต่ครับมือใดคันมือใดมีงานก็ไปเฮ็ดงาน
อ๋อไปเฮ็ดงาน
ครับผมแล้วแต่ชาวบ้านเขาจี้จ้าง
อ๋ออันนี้คือ
ครับผม
ไป รับจ้างตามงานต่างๆของชาวบ้านเนาะครับ
ครับผม ครับผม
แล้ว เอ่อ โทษนะครับ
ครับผม
ไอ้ผมอยากสอบถามเกี่ยวกับควานช้างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้อายุหลายปานใดเนาะครับ
ผมผู้สร้างผมบอกครับผมยี่สิบสี่ปีครับ
ครับ ผมยี่สิบสี่ปีนะครับ
ครับผม
แล้วใช้เวลาศึกษาเรียนรู้นี่ก่อนสิมาเป็นคนคนคนช้างนี่ครับจักปีครับ
สามปีพุ่นละครับถ่ายรูปอยู่นำเขาศึกษาเบิ่งเขาเขาเลี้ยงจังใดจังใดจำเอาเบิดเลยครับ
อ๋อสาม ปี อ๋อ
บ่มีผู้ใดสอนให้เฮาได้เก่งหรอกครับจำเอาแล้วก็เป็นบทเรียน
เป็นบทเรียนนะครับ
ครับผม
แล้วเคยในช่วงที่เลี้ยงมานี่ เคยถูกช้างทำร้ายหรือเฮ็ดหยังให้จักเทื่อบ่ครับในในในช่วงหนึ่งนะครับ
ในช่วงหนึ่ง
ในช่วงระยะเวลาที่เรียนรู้การการดูแลต่างๆ การเรียนรู้นี่ครับ
ก็มันก็มีแน่ล่ะครับเป็นเรื่องปกติครับเพราะช้างเนาะครับช้างสัตว์ใหญ่
ครับ
ครับแล้วแต่อันพฤติกรรมของเพิ่นเฮาเบิ่งเอาครับก็เพิ่นสิเฮ็ดแน่ก็บ่เฮ็ดแน่เฮาเบิ่งเอาครับ
เหตุเหตุการณ์ใดครับที่ที่ที่แบบว่าถูกถูกช้างเฮ็ดจั่งซี้ไหมครับเขาเฮ็ดลักษณะในลักษณะใดครับ
เอ่อไปหัดเลี้ยงช้างนำเขาครับครั้งแรก
อ๋อช้าง
ครับก็เขาให้เลี้ยงอันช้างอายุสามปีครับ
อายุสามปี
ตัวนั้น ครับผมอายุสามปี
สามปีก็ตกประมาณส่ำใดครับ
ก็สูงกว่าผมหน่อยนึงครับ
อ๋อสูงกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ
สูงกว่าผมหน่อยนึง
เอ่อ สูงกว่าหน่อยหนึ่งแล้วที่ที่ช้างเฮ็ดเฮ็ดประมาณใดครับ
เอ่อ
อ๋อ
โบกเฮ้าปิวเลย
บ่ <laughs> ปลิวเลยสิครับลอยเลยบ่ครับนี่
ครับ ลอยออกจากพื้นคือจังคนบินเลย
โอ้ลอย <laughs> คนบินได้เลยครับเนี่ยอ่าอารมณ์ในช่วงนั้นคือ
ครับ
เป็นจั่งใดครับอาการ
โอ้ยช่วงนั้นก็หน้าพ่อหน้าแม่นี่ลอยมาเบิดแล้วครับ
<laughs> จุกจุกเลยบ่ครับ
จุกครับจุกใน
จุกจุกแน่เลยครับลอยเลยนะครับ
ครับผมปิวเลย
แค่ แค่ใส่งวงนี่บ่ครับ
แค่ใส่ง่วงครับใส่ง่วงไรห้องซื้อ
โอ้ไล่เฮาซื่อนี่ครับ
ครับผม
ปลิวเลยติครับ
ปิวเลยครับ
ช้างอายุแค่สามปีนะครับ โอ้โหนะครับ ไอ้พายพายหยังดอกครับนี่
อันตัวนี้พายธงชัยครับ
พายธงชัยนี่อายุจักปีแล้วครับสิบแปดปีครับ
ครับผม สิบแปดครับ
พายธงชัยอายุสิบแปดปี
แปดจะสิบเก้าแล้ว
จะสิบเก้าแล้ว
ครับผมตัวนี้บ่เคยมีประวัติเสียด่างพร้อยแม้แต่น้อยเดียวครับ
อ๋อประวัติดีมาตลอดนะครับ
ตั้ง ครับผม
เคยเคยตกมันบ่ครับ
ยังครับยังบ่เคยตกมันเลย
โอ้ยังบ่เคยตกมันนะครับ แล้วการเลี้ยงดูนี่ เอ่อ มีวิธีการป้องกันการตกมันบ่ครับ คือเราดูแลแบบใดครับ
มันไปป้องกันบ่ได้เลยครับข้อนี้มันมันมันเป็นอ่า
เป็นธรรมชาติบ่ครับ
วงเวียนของช้างอยู่แล้ว
อ๋อ มันต้องต้องมี
ครับ
แล้ววิธีการแก้ปัญหาในส่วนนี้ครับ
อันแก้ปัญหาบอกโอ้แก้ปัญหามันแก้บ่ได้แล้วครับคันเพิ่นเป็นนี่ก็หาแต่หญ้าหาน้ำให้เพิ่นกินพ่อครับ
อ๋อ ก็คือต้อง
คันบ่จำเป็นก็บ่อยากเอาออกไปใช้
อ๋อ เราต้องผูกไว้แม่นบ่ครับ
ครับผม
เราต้องใช้ใช้อ่า โซ่เนาะครับ
ครับผม
โซ่นี่ส่ำใดครับจั่งสิอยู่ครับ โซ่ประมาณเส้นขนาดรุ่นนี้บ่ครับ
ครับนี่ก็ อยู่แล้วครับนี่บ่นี่กับเหลือเฟือแล้วครับนี่
โอ้
นี่ก็บ่เป็นหยังแล้วครับ แล้วก็อยู่ที่เฮาเบิ่งดูแลเพิ่นเอาครับ
อาการตอนจะตกมันนี่เป็นลักษณะอย่างแบบใดครับตามที่เคยเห็นมาครับ
เพิ่นก็สิบ่ฟังเฮาแน่ก็อาจจะบอกไม่ฟัง แล้วแต่บางตัวครับบางตัวก็ถ้าตกก็ตกเลย
อ๋อครับ
แต่นี่ก็ยังไม่มีพฤติกรรมอะไรให้เห็นเลย
แล้วเปรียบเทียบระหว่างช้างตัวผู้กับตัวเมียนี่อ่าตัวเออผมถามว่าตัวเมียนี่ตกช้างเอ้ยตกตกตกมันบ่ครับ
ตกครับตกเบิดครับ
ตกมันคือกันดีครับ
เหมือนกันเลยครับ
ลักษณะตกมันนี่สิมีก็คือเป็นเห็นอิหยังได้ชัดเจนครับที่
เห็นก็เบิ้งหูขมับครับนี่หูน้ำมัน
หูขมับตรงตรงตรงไหนครับ
นี่ครับนี่นี่
อ๋อนะครับกล้องเขามาซูมเบิ่งครับ
ไป
นะครับหูขมับอ๋อโอเคครับ
นี่ครับหูน้ำเฮานี่ฮะโอ้ย
โอเคครับถอยมาพี่เลยครับ
ถอยมาถอยมาเร็ว
อ๋อ มันจะจะจะมีน้ำมันออกมาบ่ครับ
ครับผมจะมีซึมออกมาเรื่อยๆ
ซึมออกมาออกมาแต่เฉพาะตรงนี้บ่ครับหรือตรงตรงอื่นมีอีกบ่ครับ
ออก ออกมาจากขมับแล้วก็ออกมาจากอวัยวะเพศ
อ๋ออวัยวะเพศนะครับ
ครับของของตัวผู้
ของตัวผู้เนาะครับ
ครับผมแต่ขัดเป็นของตัวแม่นี่ก็จะออกแต่ขมับอย่างเดียวครับ
อ๋อจอดขมับอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
สำหรับพลายธงชัยเนาะครับอ่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้น่าจะสามกว่าครับสามตันกว่าครับ
สามตันกว่านะครับ
เกือบสี่ตันพุ่นแล้วครับ
สามตันไปปลายๆเกือบสี่ตันนะครับ
ครับผม
อืมแล้วช้างตัวผู้นี่ครับก็คือว่าเวลากินอาหารนี่ต่อมื้อหนึ่งนี่ใส่ประมาณจักกิโลครับหรือว่าเป็นถึงกับตันบ่ครับรวมทั้ง
อ่าอยู่อยู่ประมาณสักตันหนึ่งไปตีไปครับมือหนึ่ง
มื้อหนึ่งต้องกินประมาณตันหนึ่ง
ครับผม ครับ
เอ่อเป็นอาหารโดยเฉพาะพลายธงชัยนี่ครับกินหยังเป็นอาหารเป็นพิเศษนะครับกิน
เอ่อธงชัยก็มัก
มักกินอิหยังนะครับ
ของหวานครับ
มักของหวาน
พวกอ้อยพวกบักแตงโมจังซี่แหละครับ
พวกอ้อยแตงโม
ครับ
ยังยังหญ้าจั่งซี้กินบ่ครับหญ้า
กินครับนี่หญ้าคอมมิวนิสต์นี่ก็กินครับ
หญ้าคอมมันนี่ก็กินนี่ครับโอ
กินครับ ครับผ้ม
แล้วเป็นพวกใบไม้จั่งซี้ครับใบไม้ต่างๆ
ใบไม้ก็กินบางชนิดครับตัวใดที่เป็นหญ้าเพิ่นก็จะกินครับ
เป็นบางชนิด อ๋อเป็นยา
ครับผมเครือไม้เครือหยังก็กินเบิดครับ
เครือไม้อ๋อครับอย่างเช่นเอานี่ผมเห็นอยู่นี่ต้นยางสิกินบ่ครับ
กินครับ
โอ้ต้นยางก็กินบ่ครับ
ครับผมกิน
โอ้แสดงว่าเฮาปล่อยนี่ไปคือคือคือเพิ่นต้องไปหากินเล่นบ่ครับ
แม่นครับ
เอาลงเป็นต้นเล่นบ่ครับ <laughs> โอ้นี่เพิ่นก็กำลังกินเอ่ออ้อยอยู่นะครับ
ครับผม ครับผม
ถ้าอ้อยก็ประมาณเป็นตันนะครับมื้อละตันอือหือฟังเสียงหยำรถครับ
อ้วนท้วมสมบูรณ์
อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับดูแลอย่างดีครับ
ครับผม
ถ้ากรณีฝนตกล่ะครับ กรณีฝนตกนี่เราต้อง เอาเข้าร่มบ่หรือปล่อยไว้ตามธรรมชาติครับ
ตามธรรมชาติของเพิ่นเลยครับ
โอ้
ครับผม สร้างนี่แล้วแต่ครับคันผู้ใด แล้วแต่บางที่พร้อมครับเขตพื้นที่บางที่มันบ่มีป่ามีหญ้าให้สร้างอยู่ก็อาจสิเฮ็ดฮ่มเฮ็ดหยังหลบแดดหลบฝน
อ๋อ อ๋อ ครับ
ครับ แต่อันนี้เรามาอยู่จั่งซี้มัน
อ๋อ เราเลี้ยงดูตามธรรมชาติเนาะครับ
ครับผม
แล้วจะมีการอาบน้ำบ่ครับ
มีครับมี
ของแต่ละมื้อต้องอาบทุกมื้อบ่ครับ
มีครับอาบอาบทุกมื้อครับ
อ๋อ อาบทุกมื้อ เราใช้การอาบน้ำนี่พาไปลงแม่น้ำลงห้วยลงหนองไปจั่งซี้เลยบ่ครับ
ก็คันมันมีคลองมีห้วยก็ได้ลงอยู่แล้วครับแต่ส่วนหลายก็จะอาบสายยาง
อ๋อ อาบสายยางดีครับอ๋อน้ำก๊อกธรรมดาก็อาบได้เนาะครับ
น้ำก๊อกธรรมดาเฮานี่แหละครับ
อืม แล้วเป็นมีดินจั่งซี้คือ เอ่อช้าง
เล่นครับเล่นธรรมดาครับกันแดดกันฝนขี้ดิน
จะมัก เล่น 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 เล่นทั่วไปเนาะครับ
ครับผม
เวลานอนล่ะครับ เวลานอนก็คือนอนปกติคือ ทั่วไปบ่ครับ
นอนคือจังงัวจังควายเลยครับคือสินอนราบไปเลยราบกับพื้นไปเลยครับ
อ๋อคืองัวคือควายเลยนะครับนอนราบไปเลยติครับ อ๋อ ลักษณะบ่จะบ่บ่ยืนหลับบ่ครับ มีมีมียืนหลับบ่ครับ
มีครับมีครับมีอ่า อิ่มแห้งๆก็
อ๋ออิ่มแรงก็ยืนยืนหลับได้คือกันนะครับ
ยืนหลับเลย
อืม ถ้ากรณีเราเลี้ยงให้อ้วนอ้วนนี่สิมีผลต่อการตกมันบ่ครับ
มีครับมีมีแน่นอน
โอ้ มีแน่นอนนี่ครับ
ครับผมของตัวผู้
แสดงว่าเพราะฉะนั้นแล้วการเลี้ยงดูนี่ ป้องกัน การตกมันก็คือว่าต้องให้อาหาร
เซฟ เซฟอาหาร
เสพอาหารให้
ครับผม
พอดีเนาะครับ
พอดีครับพอดีกิน
ต้อง
พออิ่ม
พอ อืม อาการของการตกมันนี่เพิ่นจะหงุดหงิดบ่ครับ
พอ แม่นครับ
หงุดหงิดคันแม่นคนพวกเราก็คือ
หงุดหงิด
ไข้บ่ครับ บ่สบาย
ครับผม
ไข้บ่สบายก็เลยแบบ
แม่นครับ ปวดหัว
ปวดหัว
ผู้ใดเข้าใกล้ก็บ่ได้
หงุดหงิดเนาะครับ
ครับผมหงุดหงิดครับ
โอ้อันนี้เป็นอาการเพราะว่าได้รับ เอ่อ สารอาหารเกินไปเกิด
แม่นครับ
พลังงานเกิน เกินไปนะครับเฮ็ดให้ช้างตกมันได้เพราะฉะนั้นแล้วโดยเฉพาะช้างตัวผู้นะครับ ก็ต้องดูแลเรื่องอาหารนำแล้วช้างตัวเมียนี่ แตกต่างกันบ่ครับ
แตกต่างกันครับตัวแม่นี่ให้กินโลดครับเลี้ยงอ้วนได้ส่ำใด
โอ้เลี้ยงอ้วนได้ตามสบายเลยครับ
ยิ่งดีครับ ครับผมตามสบายเลย
แล้ว สมมุติเอาง่ายๆนี่ผมมาเห็นปั๊บนี่ เอ่ออวัยวะเพศของช้างผมก็บ่เห็นจั่งซี้เราสังเกตได้จั่งใดครับ เริ่มต้นเลยครับสังเกตได้จั่งใดครับว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
เฮาเบิ่งที่ง่าครับ
อ๋อ เบิ่งที่งาติครับ
ครับผมตัวผู้มีง่าแน่นอนครับ
ตัวผู้จะมีงาครับ
อันคันตัวผู้ที่บ่มีง่านี่เขาจะเอิ้นสีดอ
สีดอ
ครับผม
เป็นสีดอเป็นหยังคือต้องเอิ้นสีดอครับ
ครับ คือจังคล้ายๆช้างกระเทยไหมครับ
อ๋อ
ช้างบ่มีงาแต่มีหำ
ช้างบ่มีงามีหำ
หำ
จะเอิ้นสีดอก็คือ
ครับผม
เป็นช้างกระเทยอ๋อช้างกระเทยก็มีนะครับ
แม่น
อันนี้
ครับผม
อันนี้บ่แม่นกระเทยนะครับอันนี้แม่นเต็ม
บ่ครับอันนี้ชายทั้งแท่ง
โอ้ช้างตักแท่งนะครับ แล้วเวลาเหี่ยวจังซี่ครับ จะเห็นแบบมีอวัยวะเพศออกมาบ่ครับหรือจั่งใด
ก็แล้วแต่ครับมือใดคึกก็ออก
อ๋อก็แล้วแต่เนาะครับ
ครับผม
อืม ถ้าตัวเมียจะบ่มีบ่มีงา
บ่มีง่าครับจะจะมีอ่านขนายเขาเรียกขนาย
เขาเอิ้น ขนายเดะครับ
แมนครับ
ถ้าตัวเมียจะเอิ้นขนาย
แมน
ความยาวของขนายประมาณเท่าใดครับ
ขนายก็ แล้วแต่ครับสร้างกัน
เอายาวสุดครับ
ยาวสุดก็ สัก
ยี่สิบ
ยี่สิบเส้น
เซน ยี่สิบเซนอ๋อขนาย
ครับผม
จะเป็นนี่ครับ อันนี้คือช้างตัวผู้นะครับ จะมีง่านะครับ
ครับผม
แล้วช้างตัวเมียก็จะเป็นขนายเนาะครับ
ครับผม
ขนายก็สิประมาณ เอ่อ ประมาณยี่สิบเซน แล้ว ถ้าราคาล่ะครับ ผมขอสอบสอบถามได้บ่ครับ
โอ้
ประมาณได้บ่ครับ ถ้าสมมุติว่าผมอยากได้ช้างไปเลี้ยงนี่ ราคาสิอยู่ประมาณ
ก็เตรียมเงินไปสักประมาณ
หลายปานใดครับ
หกล้านจ่ายไป ใบคนง่ายพร้อมเรื่องยังอีกเยอะครับ
อ๋อเฮ็ดเรื่องราวต่างๆ
ครับผม
เตรียมไว้เอา
ทำพินัยกรรมยัง
หกล้านถึงเจ็ดล้านเนาะครับ
ครับผม
ประมาณ
แม่นครับ
ประมาณเจ็ดล้านขนส่งต่างๆ พร้อม
แม่นครับ
มีใบเอกสารเรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมายเนาะครับ
ครับผม ครับผม
แล้ว เอ่อ เอิ้นเป็นเป็นเชือกเนาะครับ เชือกที่
แม่นครับเอิ้นเป็นเชือก
ราคา ต่ำต่ำที่ราคา ถูกๆมีประมาณเท่าใดครับ ตามที่เคยเห็นมาครับของ
เจ็ดแปดแสนครับต่ำๆครับ
อ๋อเจ็ดแปดแสนนะครับเจ็ดแปดแสนนี่คือ ประมาณอายุกี่ปีครับ
แล้วแต่คันสร้างเท่าเจ็ดแปดแสนเขาก็มีขายคือกันครับ
อ๋อมี ช้างเฒ่าแล้วแต่อายุครับ
ครับ
แล้ว
อายุ
ถ้าช้างที่ฝึกกับบ่ได้ฝึกนี่ราคาจะต่างกันบ่ครับ
สร้างฝึกก็ฝึกมันก็อาจจะต่างกันแน่ครับเพราะว่าสร้างฝึกมันก็ต้องใช้วิชาเขาฝึกแล้วแต่เขตทางใดฝึกแบบใดครับ
อ๋อ
แล้วแต่เขต
แล้วแต่เขตเนาะครับต้องศึกษาเรียนรู้อยู่กับช้างเนาะครับใช้เวลาเป็นปีเนาะครับ
ครับผม ครับผม แม่นครับ
ถ้าอย่างผมอยากเลี้ยงจั่งซี้ อ่า ผมต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับช้างอยู่กับควาญช้างเป็นเป็นปีแม่นบ่ครับ
บ่ต้องเป็นปีก็ได้ครับอันอาจเขาก็สังเกตเขาว่าเขาเลี้ยงจังใดจำไว้
อ๋อ จำไว้
ขันข้อนี้เขาเลี้ยงแบบนี้ขันข้อนั้นเขาเลี้ยงแบบนั้นเขาก็จำไว้ครับจำเอาเล็กๆน้อยๆเป็นประสบการณ์ไป
อ๋อ อ๋อ ครับ
ครับผม
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเนาะครับ
ครับผม
เพราะว่าแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ เอ่อ เชือกว่าเชือกนี้ดูแลแบบนี้
ครับผม
ดูอุปัอุปนิสัยใจคอเป็นลักษณะแบบใด
แม่นครับ
นะครับ อ๋อ โอเค อ่านะครับ หลังจากเราได้รู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับช้างแล้ว ผมก็อยาก จะให้ควาญช้างนี่ครับ ขึ้นนะครับ หรือว่าขี่ช้างนี่แหละครับ ขี่ช้างหาจับ เอ่อ ตั๊กแตนจับอิหยังให้เบิ่งนะครับ <laughs> นะครับ ในส่วนนี้ การขึ้นวิธี การขึ้นจะขึ้นแบบใดเนาะครับ เอาผมอยากให้ให้ควาญช้างนะครับ ขึ้นขึ้นเทิงช้างให้เบิ่งแหน่ครับเป็นจั่งใดขึ้นช้าง
เอาได้ได้ครับเดี๋ยวชี้ให้เบิ้งครับมานี่เอา
เอาพี่น้องจะได้เบิ้งนะครับจะได้เบิ้ง วิธีการครับเบิ้งนะครับสูงๆนี่สิขึ้นจังไดนะครับ ครับผมก็สิใส่บันไดขึ้นนะครับแต่ว่าคนสร้างเพิ่นสิมีวิธีการขึ้นแบบใดนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังปลดโซ่อยู่ครับ ปลดโซ่ก่อนนะครับก่อนจะพา ย่างนะครับ อันนะครับกล่องยับเข้ามาครับ โอเค พอดีครับ
จะมาไก่หลาย
เอาไปเนี่ย
สร้างเลย
บ่บ่เห็นผู้สัมภาษณ์เลย
ถอยจังหน่อยมาครับ ใจดีธงชัยใจดีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอ้อยมา
อ่าถอย
สู้กิน
ถอยไหม
มื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงอ้อย
ถอย
เดี๋ยววันนี้เลี้ยงอ้อย นะครับช่วงนี้ ควานช้างนะครับ กำลังปลดโซ่นะครับเขาต้องใส่โซ่ล็อกนะครับ
ถอย เฮ้ย
เอาเบิ้งนะครับเบิ้งนะครับวิธีการขึ้นนะครับ เบิ้งไว้นะครับ
นอนลง
จะขึ้นแบบใด
นอนลงปัดขี้ดินกัน
ผมก็อยากขึ้นอยู่แล้วผมคงสิบ่กล้าขึ้นดอกถ้าผมขึ้นบ่ได้ถ้าผมตกช้างนี่ก็คือสิ
นอนลง นอนลง
อ๋อต้องให้นอนก่อนวิธีการสั่งให้นอนนะครับ
บ่ครับที่ปัดขี้ดินออกครับนอนลง
อ๋อปัดขี้ดินบ่ครับ ก่อนอื่นต้อง
นอนลง
ปัดขี้ดินนะครับ โอ้ นี่ครับเพิ่นบอกให้ ให้นั่งนะครับให้นอน
นอนลง
จากนี้เอาจะสร้างนะ
โอ้ มาเลยครับมาเลยครับมาเบิ้งครับ เบิ้งครับ
พอ พอเอา
เออ
ให้มันเห็นสุขภาพนะ
นะครับ
ครับวิธีขึ้นครับ
ไปลุกขึ้นเฮ้ย
อ่านะครับขึ้นแล้วครับเบิ้งครับ
จากนี้เอาเอาตอนสร้างกับคนสร้าง
เทียบครับ
เออ นี่เนาะ โอเคครับพร้อมแล้วครับผม
อ่ะอย่างเลยครับ เอามาอ่า เอามาเลยครับบัตร โอ้ ผมก็ค่อยๆแล้วครับ วิธีการ ขึ้นนะครับ
โอ้
นี่นะครับ พายธงชัยนะครับ
ครับผม
พายธงชัย ถ้าเป็นตัวเมียเอ่อเอื้อนยังก่อนครับ
เอินพังครับ
พังนะครับถ้าเป็นตัวเมียให้เอื้อนพังนะครับถ้าเป็นตัวผู้นะครับต้องเอื้อนพายนะครับอันนี้พายธงชัยนะครับ อายุสิบแปดปีนะครับ เป็นเป็นบ่าวแล้วครับ
เออ มีแต่ขี้ดินเลยครับต้นหัวนี่
ขี้ดินนี่คือเพิ่นเล่นบ่ครับคือเพิ่นเฮ็ดจังไดครับเล่นดินคือกันนะครับ
เล่นครับเล่น ครับผมเล่นดินเล่นหยังไปทั่วแหละครับ
เล่นดินนะครับ ครับ
อืม โอ้ยเฮา
นี่ครับ อาบมาครับ ผมก็อยากขึ้นอยู่ครับแต่ว่าผมคือสิบ่กล้าขึ้นนะครับถ้าผมตกช้างนี่คือยัง เรียบร้อยเลยแหละครับผม น้ำหนักก็สามตันกว่านะครับ พลายธงชัยน้ำหนักสาม สามตันเจ็ดสามตันแปดนะครับโดยประมาณนะครับ
รอบ่ครับรอบ่ขี่ช้างง่าพร้อม อันนี้เฮา สูงบ่สูง สูงนี่สูงบ่สูง นี่สูงมา สูงมาสูงมาสูง
โอ้
เออสูง เออ
เอาเคยเห็น โทษนะครับก่อนควานช้างครับเคยเคยเคยตกจากเทื่อบ่ครับ
บ่เคยแหละครับขึ้นได้ขึ้นแล้วก็จับแน่นตึ๊บเลย
จำแน่นอย่างเดียวครับ เอ่อยังเคยพาวิ่งพานี่บ่ครับ
ก็ มีแน่ครับตกกระใจครับตกใจมา
อ๋อตก
ครับ
อ๋อตกใจ
ติดติดเขาได้มันติดติดเขาได้ ภาพ
ไปทางพุ่นครับ
บอลหมายถึงกล้องนะครับกล้องกล้องกล้อง นี่ครับกล้องครับกล้อง กล้องไว้ไว้ครับไว้ มันย่างไปนั่นละเออมันย่างไปหันไปแบบนี้สามารถไปแต่ว่าฉากนี้บ่เห็นเลยผู้สามารถเขียน นะครับ ไปครับ เห็นช้างขี่ไหม นี่ครับเพิ่นขี่ตามช้างบ่ครับนี่ โอ้กินอ้อยบ่ครับอ่าบ้านไปเบิ่งกันกินอ้อยนะครับไปเบิ่งกันให้อาหารนะครับเป็นภาพ ช้างมาให้อาหารนะครับ ตามมาครับตามมา น้องเพิ่นกำลังโอ้นี่ครับ มาให้อาหาร โอ้โห สุดยอดเลยครับ ฟังเสียงยำเลย
ถ้าเพิ่นพาเพิ่นมากินอ้อยนี่เพิ่นสิบ่กินหญ้าเลยบ่ครับ
บ่ครับเขาจะกินของหวานก่อนครับ
อ๋อ จะกินของหวานก่อนนี่ครับ
อันไหนหวานหวานละเอาก่อนเลย
แล้วเวลาจะกินหญ้าจะกินยามใดครับหรือเวลา บ่มีอ้อยครับ
แม่นครับผมบ่มีอ้อยเพิ่นกินหญ้าปกติครับ
ถ้าบ่ อ๋อถ้าบ่มีอ้อยก็กินหญ้าปกตินะครับก็คือเอาง่ายว่า ของหวานต้องมาก่อนครับ
แม่นครับ
โดยเฉพาะพลายธงชัยเพิ่นมักของหวานนะครับเป็นอาหารโดยเฉพาะ เป็นอ้อยนะครับเป็นอ้อย เอาพี่น้องครับนี่แหละครับ การเลี้ยงดูช้างของ แต่ละมื้อนะครับตื่นเช้ามา เพิ่นจะพาไปกินน้ำนะครับหลังจากกินน้ำแล้วเพิ่นก็จะ พามากิน อาหารนะครับ ตอนตกเย็นมา เพิ่นจะพาไปอาบน้ำครับ แล้วเวลานอนกลางคืนก็ เพิ่นจะพาไป ผูกไว้นะครับ ไปล่ามไว้นะครับ ใส่โซ่ล่ามไว้ปกติคือ งัวคือควายทั่วไปนะครับ พลายธงชัยนะครับ ส่วนควาน ช้างก็ชื่อดีโดเนาะครับ
ครับผม
เอ่อมีหยังกะติดต่อมาเลยครับ ตอนนี้ช้างอยู่ คำชะโนดป่ะครับ
แม่นครับผมคำชะโนด
อยู่ในพื้นที่เขตคำชะโนดนะครับ ผู้ใดได้ผ่านไปผ่านมา หรือว่า มา เอ่อทำบุญนะครับ อยู่ที่คำชะโนดนะครับ กะแวะเข้ามา หาพลายธงชัยได้นะครับ สำหรับช่วงท้ายนะครับ เอ่อผมก็จะขอขอบคุณใน คนสร้างนะครับ คนสร้างโดนะครับ ที่ให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับช้างขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเป็นยังไงล่ะ